ดิฉัน
สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับอู่ช่างปิงโมดิฟายครับวันนี้ ใส่ท่อครับใส่ท่อตอนเย็นครับ36แรงนะครับคูโบต้า นี่ทำขึ้นมาใหม่ครับนี่งานสร้างครับ นี่ครับเพิ่งขันคอท่อเสร็จครับ นี่จะมีพักในนะฮะ พักใน4 นิ้ว อันนี้พ่นกันความร้อนครับสีแดงนะครับผม นี่ครับ จะถูกจะแพงแดกไว้ก่อนครับนี่สโลแกน
เพื่อนมันก็ตั้ง
ฟังเสียงครับฟังเสียงฟังเสียงอันนี้ใส่
ตั้งมาอยู่จับแล้ว
ติดหวีดด้วยครับติดหวีด
สายเบิ้ล
อันนี้ฟังแบบ
ไม่อย่าพลาดบอลลูน
เฉพาะคอกับ นี่ยังไม่ใส่ปลายครับ เดี๋ยวปลายใส่ปลายใส่
เพิ่มใช้ปลายแล้ว
เนี่ยปลาย
แตกเบิ้ลนั่นแหละ
2 นิ้วครึ่งครับปลาย
ใส่ปลายใส่ไป
ตัวนี้เป็น2 นิ้วครึ่งครับ
เอาไม่หยัง
ตรงปากฉลามเป็น3 นิ้วนะครับ
บูเท่ว่ะ
ฟังเสียงครับฟังเสียง
ตอนนี้คือไม่ใช่จังซี่
นี่ นี่เจ้าของรถครับเจ้าของรถ ลูกน้องช่างเองครับลูกน้องช่าง <laughs> เจ้าของรถครับ คันนี้เอารถมาลองท่อนะครับแต่ว่า เจ้าของรถเดินมาแบบว่าไม่ต้องถอดเอาเลยครับผมจัดไปครับวิดวิด
ขึ้นหลังดีแท้
สวยๆ จำๆครับผมครับผม
เอาไปบ้านจับท่อลงไปบ้านเราว่าแบบ
สนใจทักแชทเลยครับผม
ไปบ้านนี่จับ
สวัสดีครับ